โอเคนะครับ ทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับต้นบุญวันนี้ผมจะมาแก้รูบิกลูกนี้นะครับ แต่ผมจำสูตรได้แค่ทำได้แค่หน้าหนึ่งนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันครับ ดูจากเวลาคลิปแล้วกันว่าผมใช้เวลาเท่าไหร่นะ ว่าไม่ได้ดูครับ หนึ่งสองสาม โอ้โหต้องมองลูกอีกลืมมองลูกโอ้โห โอเคมาเริ่มกันครับ ผมไม่ได้ทำฝึกความไวมานะผมฝึกแต่ทำได้ก็พอนะ นี่ครับได้ละโอ้ยุงกัด แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ผมทำได้แค่สีขาวนะครับนี่ โอ้ย ปั๊บ ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจวันนี้ ดูนะครับ โอ้ แกได้ละ เรียบร้อยครับ มาโชว์ นี่ครับแล้วมันก็จะเข้าสูตรอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ทุกด้านครับ ยกเว้นสีเหลือง นี่ครับ นี่ได้ละทุกคนไปดูนะครับว่าผมได้กี่วินะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ แค่นี้แหละคลิปแค่นี้แหละ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบาย